ชาวสวนยุคใหม่มาแล้ว มาแล้วจ้า สวนยุคใหม่ งามบ่จ้ะ งามเนาะ ผักบุ้งจ้ะ อันนี้ผักชีนะจ๊ะ ถ่ายทอดทางอากาศนะคะ <laughs> ว่ามันธรรมดาเด้อจ้ะ สวนนี่สวนไฮเทคนะคะ ถ่ายทอดทางอากาศ ใหญ่เร็วอีหลีจ้ะพี่น้อง อาทิตย์เดียวอัปเดตต่อครั้ง 1 อาทิตย์ต่อครั้งนะคะ เบิ่งจ้ะแตง เจ็ดแปดลูกต่อเครือ ยังบ่ทันสิ้นสุดเด้อจ้ะ ยังสิออกอีกอยู่จ้ะ ญี่ปุ่นนี่ซื้อเบี้ยมาปลูกเองเลยจ้ะ บ่ต้องเพาะ นอกจากผักไทยเฮาเด้อจ้ะ นี่จ้ะข้าวโพด โอ้ย สิได้กินแล้วพี่น้องป้องปาย ข้าวโพด ข้าวโพดจ้ะ งาม ฝนตกอยู่ทุกอาทิตย์จ้ะ บ่ต้องหด ปลูกง่ายดีของญี่ปุ่น อันนั้นของเขาเจ้าจ้ะ ให้เบิ่งบักฟักทองจ้ะ บักฟักทองเบิ่ง ฟักทองบ่เป็นเครือ เบิ่งค่ะ เบิ่งแน่ ออกดอกแล้วนี่ โอ้ย ฟักทองอีหยัง บ่เป็นเครือคือบ้านเฮาได้ มันพี่น้อง แบบแซ่บ สุดยอด สุดยอด สดชื่น สดชื่น เห็นผักแล้วก็สดชื่นแจ่มใสจ้ะ ผักบุ้งเฮา หมูทะต้องเข้าจ้ะ หมูทะต้องมาจ้ะ <laughs> อันนี้ซกเล็กต้องเข้าเด้อจ้ะ ซกเล็ก <laughs> ต้องใส่ซกเล็กนะ โอ้ ไปตักน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ต้องไป น้ำล้างมือว่าซั่น ถั่วเขาเจ้าเด้อพี่น้อง นี่ล่ะมันหนวกหูนะ มันนี่ล่ะจักเฮ็ดหยัง จักเขาเจ้ามาเฮ็ดอีหยังจ้ะ ซ่อมแซมบ้านติ โอ้ย หนวกหูจ้ะพี่น้องป้องปาย สวนในเมืองอีหลีเด้อพี่น้อง สวนในเมืองบ้านมีแต่หลังงาม ไปเก็บผักก่อน หน้าบ้านญี่ปุ่นมีแต่หลังงามๆ เลิศๆ จ้า โอ้ย สุดยอด หนวกหูสร้างอีหยัง บริเวณบ้านเขาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้ เฮ็ดจั่งใดสิได้ บ้านแต่หลังใหญ่ๆ งามๆ เก่าเลยจ้ะ ทุกบ้านต้องมีรถจ้ะ คันบ่มีรถก็ไปยากเด้ญี่ปุ่น ทำงาน แต่ว่ารถบ่ติดคือบ้านเฮานะคะ บ้านเฮานี่ โอ้ย ติดดีแท้ๆ จ้ะพี่น้องป้องปาย ญี่ปุ่นเขาติดก็บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาคำว่าติดก็คือติดจ้ะ บ้านเขาคำว่าติดนี่ก็นิดเดียว อันตึกหลังนี่สิทาสีใหม่จ้ะ ญี่ปุ่นสิอยู่ประมาณนี้จ้ะ คันสิทาสีซ่อมแซมสิล้อมไว้จ้ะ นี่เด้ คนตอนนั้นอยู่ทางในยำๆๆๆ อยู่นั่น ว่าแต่คนเว้าอยู่ไส นี่แหละจ้ะ เขาสิเฮ็ดงานอยู่ภายในของเขาจั่งซี้เลย เขาสิบ่ให้คนมาเห็นเฮา เขาสิสร้างของเขาเสร็จแล้วเขาสิเปิด ญี่ปุ่นสิเป็นจั่งซี้จ้ะ ความปลอดภัยต้องมาก่อน เรียบร้อยทุกอย่าง น้ำหม่องเก่านี่แหละพี่น้อง นี่ละสร้าง <laughs> น้ำส้าง <laughs> น้ำส้างฉันมาสวน